กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่รายการ เรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน ท่านผู้ฟังเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมหรือไม่ครับ ท่านผู้ฟังอาจจะไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมก็ได้ จนกว่าจะได้ฟังเรื่องเล่าต่อไปนี้ เรื่อง 6 คำสอนปล่อยวางจากทุกข์ โดยหลวงปู่แหวนสุจิณโณ อริยสงฆ์แห่งเมืองเชียงใหม่ หลวงปู่แหวนสุจิณโณ อริยสงฆ์แห่งวัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ เป็นพระสงฆ์ที่ชาวไทยเคารพนับถือมาช้านาน เราจึงนำหลักธรรมคำสอนของท่านมาเล่าให้ฟังเพื่อให้น้อมนำไปปฏิบัติ 1. บุคคลที่ทนในสิ่งที่ผู้อื่นทนได้ยาก ทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้ยาก บุคคลนั้นจะเข้าถึงความสำเร็จของชีวิต ความอดทน ความขมขื่น จะเกิดขึ้นในเบื้องต้นของการทำความดี แต่จะได้รับความชื่นชมในบั้นปลาย 2. คนเราเกิดมานินทาก็ดี สรรเสริญก็ดี อย่าไปรับหมักไว้ในใจ ปล่อยผ่านไปเสีย 3. บรรดาสัตว์ทั้งหลายนั้น เมื่อไม่มีทุกข์มาถึงตัว มักไม่เห็นคุณพระศาสนา มัวเมาประมาท ปล่อยกายปล่อยใจ ให้ประพฤติทุจริตผิดศีลธรรมอยู่เป็นประจำนิสัย เห็นผิดเป็นถูก เห็นกงจักรเป็นดอกบัว ต่อเมื่อได้รับความทุกข์เข้า ที่พึ่งอื่นไม่มีนั่นแหละ จึงจะคิดถึงพระ คิดถึงศาสนา แต่ก็เป็นเวลาที่สายไปเสียแล้ว 4. สิ่งใดที่ล่วงมาแล้ว เลยมาแล้ว เราไม่สามารถไปตัด ไปปลงมันได้อีกแล้ว สิ่งที่เราทำไปนั้น ถ้ามันดี มันก็ดีไปแล้ว ผ่านไปแล้ว พ้นไปแล้ว ถ้ามันชั่ว มันก็ชั่วไปแล้ว ผ่านไปแล้วเช่นกัน อนาคตยังมาไม่ถึง เรายังไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างไร อย่างมากก็เป็นแค่เพียงการคาดคะเนเอาเอง ว่าควรเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้ ซึ่งมันอาจจะเป็น ไม่เป็นอย่างที่เราคาดคะเนก็ได้ ปัจจุบันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เราได้เห็นจริง ได้สัมผัสจริง เพราะฉะนั้น ความดีต้องทำในปัจจุบัน ทานก็ดี ศีลก็ดี ภาวนาก็ดี ต้องทำเสียในปัจจุบันที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราต้องการความดี ก็ต้องทำให้เป็นความดีในปัจจุบันนี้ ต้องการความสุข ต้องการความเจริญ ก็ต้องทำให้เป็นไปในปัจจุบันนี้ 5. เรื่องราวเต็มโลก เต็มบ้านเต็มเมือง เราก็วางเสีย ละเสีย อย่าไปละที่อื่น ละอยู่ที่กาย ที่ใจตนนี่แหละ อย่าไปละที่อื่น อย่าหอบอดีตและอนาคตมาหมักสมไว้ในใจ ก็เป็นทุกข์ ตัดออกให้หมด 6. การทำผิดเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ ถ้าค้นพบความผิดแล้วแก้ไข และตั้งใจไม่ทำอีกเป็นซ้ำสอง เป็นเรื่องที่น่ายกย่องน่านับถือยิ่งนัก หวังว่าคำสอนของหลวงปู่แหวนที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อยนะครับ
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน เรื่องเล่าหลังเที่ยงคืนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ